ผมสวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ คลิปที่2นะครับทีนี้เราก็จะมาดูนะครับนกถือว่าทีเด็ดนะครับทีเด็ดในค่ายนี้เลยนะครับค่ายของคุณพ่อเริ่มเลยนะครับ ว่า จะเป็นยังไงคุณพ่อเลยบอกว่าเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงสักนิดนึง นะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นนกใหม่แล้วว่าตัวนี้
ครับนกไม้ครับ
อ๋อได้เฉลยหรือยังพ่อนกใหม่ตัวนี้
ได้เฉลยตัวหนึ่ง
อ๋อได้หนึ่งตัวแล้วนะครับ นี่ ตัวขวามือนั้นก็คือทีเด็ดของคุณพ่อนะครับผม
เป็นนกไม้ มีทุกอย่าง พ่ายไปต่อตัวหนึ่งซ้ำพ่ายไปสามตัว มีสองกุก มีอ่าง มีเหียบกุก
ตัวนกใหม่นี้ใช่ไหมพ่อ
ครับตัวนกไม้เนี่ย มีให้ฟังหลายๆอย่าง
อ๋อ มีครบเลย
ครบทุกอย่าง
โอ้
เหียบกุกคู่กุกมีหมดสองกุกหอย
ครับ
แต่มันยังเป็นนกไม้อยู่มันถึงเด็ดนั้น
ครับ โอ้เป็นนกเสียงกลางหองนะพ่อเนาะ
อันนี้ตัวเสียงไงตัวนี้ตัวไม้นี่ บางเทื่อก็ติดอ่างบางเทื่อก็บ่ติดอ่างอ่างแต่สามข่วมก็มีแต่ว่านั้นบ่ติดตลอดให้ผมตัวนี้
อืม ครับ พอเรียกว่าเป็นเสียงใหญ่ใช่ไหมตัวนี้
ก็เป็นเสียง
นะครับ
กลางไปหาใหญ่
แต่ว่าผมจะเรียกว่ากลางไปหาใหญ่นกตัวนี้นะครับ
กลางไปหาใหญ่
ตัวนี้ผมจะเรียกว่าเสียงกลางนะครับนก เสียงกลางหองนะครับ กี่ปีแล้วว่านกต่อตัวนี้
6 ปี
6 ปี อายุกรงนี่6 ปีใช่ไหมพ่อ
อายุคง6 ปี
ฝึกตอนกี่ปีพ่อนกตัวนี้
2 ปี
ฝึกตอน2 ปี ครับ ครับผม เอาละพี่น้องครับเดี๋ยวเรามาดูตัวใกล้ๆแล้วกัน นะครับผมนี่ สำหรับนกตัวแรกนะครับ เป็นนกยังไงพ่อคารมมีไหมนกตัวนี้
มีครับมีเป็นนกคารม
คร บใช่ไหมพ่อ
ครบบ่มีแตะอ่าง
ขาดแต่อ่างอย่างเดียว
อ่างอย่างเดียวมีทุกอย่าง
นะครับ
ริวหอย
เป็นนกหลิวห้อย นะครับ
โดนๆจังมีริว ติด กุกหลายกอ
อ๋อติดกุกหลายกว่าก็คือติดกุกเยอะกว่านั่นเองนะครับเป็นนกหลิวห้อยนะครับนกตัวนี้ นะครับ นกที่ คุณพ่อนะครับทำนกต่อตัวแรกนี่ถือว่าทีเด็ดเลย นะครับครบเครื่องว่าอย่างนั้นนะครับ เป็นนกออกโทนสีแดงนะครับเป็นนกแถวไหนพ่อนกตัวนี้
แถวนี้แหละครับแถวบ้านเฮานี่แหละ
6 ปีใช่ไหมครับ
6 ปีนกตัวนี้
อายุกรง ครับผม
ผมจังว่า เฒ่าแล้วว่าอายุมันหลายแล้วมันเล่นบ่ได้ผมก็ เล่นอยู่ซี่แหละ
ครับผมมีเส้นขนแมวด้วยนะครับนกตัวนี้ นะครับ นี่นะครับตัวแรกนะครับ สนับปีกก็กลีบบัวนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตัวแรกนะครับนกต่อตัวหลักนะครับเดี๋ยวค่อยไปวิเคราะห์กันในคลิปอีกครั้งหนึ่ง
<laughs> ต่อไปเบิ่งตัว
นะครับ ครับผมแล้วอีกตัวหนึ่งนะพ่อเนาะตัวนี้คือครบ
ครบสองปุกหอย
สองกุกห้อย
เสียงกลางไปหาใหญ่
เสียงกลางไปใหญ่แล้วก็มีเรียกกุกด้วย
มีปุกยางเครื่องอ่างเสียกปุกคู่ปุก
อ๋อคูกุกด้วยเหรอพ่อ
อ่าง แมน
โอ้โหครับครบเลยครับนกตัวนี้
สองปุกหอย
สองกุกห้อยเรียกลงกุกคูลงกุก
กลางไปหาใหญ่
เสียงกลางไปหาใหญ่
แต่บ่ติดตลอดเด้ บ่ติดทุกตลอดบางเทื่อมีบางเทื่อบ่มี
อ๋อหมายถึงว่าเรียกลงกุกห่างๆใช่ไหมพ่อ
ครับ
อ๋อแต่ว่ามีให้เห็นอยู่
มี ยิ่งแล้วนกเขาร่วมเนี่ยยิ่ง ติดหลาย
นะครับ แต่ว่าอ่างเมื่อกี้อ่างมันไม่ค่อยชัดนะพ่อเนาะเมื่อกี้เนาะ
ว่าชัด ถ้าเล่นไปโดนๆนี่สิชัด
อ๋ออันนี้ก็เป็นนกโซนนี้เหมือนกันใช่ไหมพ่อนกแถวบ้านเราเนี่ย
นกไอ้ช่าง ทรงเปีย สมมติว่าปี
บ้านสงเปือยเหรอครับ
อุดร ช่างทรงเปีย
อ๋อบ้านสงเปือย
ทรงเปีย นกเป็นนกทรงเปีย
นะครับ
ตีแก่ ที่ชุดต้นพุ่น
อ๋อ
พอนกนี่มีแตนกผมต่อมาเองมา
ครับผม ครับ
คัดเองมาเลี้ยงเอง
มาฟอร์มเองเลยเนาะพวกนี้ก็เข้าอยู่ในกรงรวมหมดเนาะพ่อเนาะ
ครับตัวนี้ก็เขาคงร่วม ต้องเอาออก นกตัวนี้ก็3 ปีแล้วเพิ่งแอบต่อปีนี้ ปี3เนี่ยออกมา ได้ประมาณ เกือบปีแล้วละ
อายุกรงตอนนี้3 ปี
3 ปีนี่
ออกช่วงประมาณออกฝึกช่วงประมาณ
เพิ่งออกฝึกประมาณ3-4 เทือนนึงนี่ออกปีนี้ ออกปี 65เนี่ย
ครับผม ก็แสดงว่านกประมาณ3 ปีค่อยออกเนาะพ่อเนาะ โอ้โห
ผมบ่ได้เฝ้าบ่ได้เร่งนะเพราะนกผมหลาย
ครับผมนี่แหละครับดีเลยครับนกอ่ะไม่ต้องกลัวว่านกเดาะนะพ่อเนาะ
ผมบ่ได้นั่นบ่ได้เฝ้าบ่ได้
ครับ ครับดีเลยครับดีเลยครับอย่างเงี้ย
เกี่ยวนก ปกตินกขนาดนี้เนี่ยนกเพิ่งออก3 เที่ย 4 เที่ยนี่มันจะเข้าใกล้บ่ได้มันจะส้นกรงให้เห็นเลย
ครับใช่ครับ
อันนี้มันอายุกรงมันได้แล้ว
คือถ้ามันพูดง่ายๆว่านกที่มันแบบอายุยังไม่ค่อยเยอะนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับมันจะแบบ
ส้นกรงมันติ
ชนกรงอ่ะ
นั่น
นี่แหละครับถึงบอกว่าถ้าใครที่แบบว่าอดใจได้นะมันจะดีนะครับถ้าไม่รีบนะครับ ของผมนี่ก็ประมาณสัก ปีครึ่งนะครับก็ประมาณนี้แหละก็ดูที่นกด้วย
แต่ผมก็เคยเล่นอยู่ถ้าตัวใดมันส้นมันเจงอีหลีกับปีหนึ่งผมก็ออกอยู่แต่ว่าผมบ่ค่อยเล่นมันแต่ว่าผมขายไปแล้วตัวนั้นตัวผมเล่นปีเดียวมันเจง
ครับ ครับ ครับก็คือออกไปลองดูเฉยๆนะยังไม่ให้
ผมขายเข้าไปแล้ว แต่ตัวนั้นยิ่งหมานก็มู
อ๋อ ครับ
เจงเขา ก็จะมาคุ้มเอากันเอาเงินอย่างไทยมือแล้วก็ไปเลยผมก็เลยบ่ที่วาง้ได้เลยโอ้ยเอานกขึ้นมากกับบ่กล่าวขึ้นมา
โอ ไม่รู้ว่า มันทีมงานเดียวกันใช่ไหมพ่อ
เขาเจ้ามาจากข้างหนองแสงมาเอา
อ๋อครับผม
เขาเจ้ามาเห็นเขาเจ้าเลยว่าโอ้ปันไปเลี้ยงซะสั่งไปเลย
ครับอันนี้คือทีเด็ดนะครับสองตัวนะที่อยู่ข้างบน นะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยว จะลงไปดูอีกตัวหนึ่งไงพ่อก็เด็ดเหมือนกัน
แม่เนี่ย
นะครับตัวนั้นถ้าเทียบตัวนั้นกับตัวนี้ตัวไหนเด็ดกว่ากันต
ตัวนี้เก่งกัว่า
วนี้เก่งกว่า
ตัวนั้นร่อง
โอ้นะครับมีพระเอกพระรอง
แต่ว่าตัวใหม่ มันเป็นนกไม้
นะครับ แสดงว่าตอนนี้ที่พ่อจะเล่นนี่คือมีอยู่3ตัวนะตอนนี้
สาม
ใช่ไหมครับ แต่ว่านกนี่โอ้โหเต็มบ้านพี่น้องครับ
เหลืออยู่สาม
นี่ตัวหนึ่งนะนั่นแหละพ่อตัวในครูเหรอเมื่อกี้นี่ครับ
ตัวนี้เป็นนกไม้มึงแอบ2-3 เทือนนึงนี่นก3-4 ปีแล้ว
โอ้
นี่ตัวนี้
เนี่ยครับที่ครูเมื่อกี้นี่
แม่น
ครับผม เอาถ้าดูโอ้โหเยอะมากครับพี่น้อง
<laughs> มาเลยครับ
ดูไม่หมดแล้วครับเยอะจริงๆนะครับ
มันบ่มาดอกหลาย ตัวนี้กำลังสิแอบแล้วนี่
ครับ
เสียงกลาง
ก็คือพูดง่ายว่านกแต่ละตัวที่ขึ้นฟอร์มนี่ก็คืออายุต้องมี2 ปีขึ้นใช่ไหมพ่อ
แม่นก็ต้อง2 ปีขึ้นบอกเลยว่า2 ปีขึ้น ตัวนี้ยิ่งอ้างหลายพวกตัวนี้ก็4-5
ครับ
ปีแล้ว
โอ
นก้ต่อคือกัน
ครับครับเดี๋ยว
แต่ว่าผมเล่นมันบ่ได้หลายต้นผมเลยบ่เล่นมันซื่อๆนี่
มันเป็นยังไงพ่อเล่น
มันเปลี่ยนต้นบ่ได้
คือยังไงพ่อมันเป็นยังไง
เฮาใส่ได้ค้อนเดียวใส่ได้ต้นเดียวแล้วเฮาไปเปลี่ยนต้นแล้วมันบ่ขัน
โอ
แต่ว่ามันม่ว้นซื่อๆก็เสียวไว้มันมีสุอย่าง
อ๋อมันครบมีแถมมีอ่างด้วยนี่แหละที่ตัดใจถ้าไม่มีทุกอย่างไปนานแล้วนกตัวนี้
มันครบทุกอย่างมีอ่างมีทุกอย่าง ไปทิ้งแล้ว
โอ้โหครับ
มันมีทุกอย่าง
มันเพราะว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรว่าที่มันเล่นในต้นเดียวนี่คือยังไง
นิสัยมันเลย
อ๋อเป็นนิสัยกับนก
นิสัยของนก
อืมครับ
มันได้อ่างหมดแหละแต่เป็นนกไม้ยังบ่ออกสักเทื่อ
โอ้นี่ก็อ่างอยู่นะพี่น้องครับโอ้โหนกอ่างเยอะมากนะครับ <laughs> โอ้โห
บ่อ่างตัวดองบ่หอยตัวนี้พวก
อ๋อแต่นี่มีคารมว่าอย่างนั้นนะครับ โอ้ดูไม่หมดแล้วครับเดี๋ยวไปดูตัวเก่งเลยแล้วกันนะครับ เยอะมากนะครับเยอะจริงๆครับ นี่แหละพี่น้อง เอาตรงไหนละพ่อที่ชัดเจน
เอาหันได้ปะ
ครับผม
ไอ้บางซีนกตัวนี้บ่ค่อยสนใจมันคาดเป็นตะเบียบ
ครับเมื่อกี้ก็ไปตามนะครับพ่ออยู่วัดนะครับเมื่อกี้นี่ไปตามไปทำงานอยู่วัดก็ รู้สึกไออยู่นะครับเมื่อกี้นี่ <laughs> ทำงานวัดนี่ไปเรียกมา ครับอันนี้คือยังไงนะพ่อมีครบไหมพ่อนกตัวนี้
ครบ
อันนี้ไว้หน้าบ้านนะครับพี่น้องครับ
มีครบ
อืม มีครบหมายถึงว่า ขัดหนุนอะไรเพียบหมดเลยใช่ไหมพ่อ
เทียบคารม บ่มีตะอ่าง บ่แม่นครบดอกบ่มีตะอ่างตัวนี้
อ๋อ ครับ ผมสังเกตดูนกสองตัวเนี่ยของพ่อก็มีเส้นสออยู่หน้าอกทั้งสองตัวเลยนะครับแต่ถ้าถามคุณพ่อคุณพ่อเขาคงไม่สนใจนะครับตรงนี้
บ่สนใจผมบ่สนใจอยู่กับนั่น
นะครับ ครับ
เขาเจ้าเอื้อนเป็นคนแหลวคนหยังผมก็บ่เบิ่งอยู่จุดนั้นผมเบิ่งหน้างานอย่างเดียวเบิ่งแต่ฟังได้ฟังเป็น
ครับ ครับ
ว่าคารมบ่
ครับ
หนุนบ่ขัดบ่อ่างบ่
ครับ
แต่ว่าต้นโตนี่ผมบ่ค่อย
อืม ครับ
เน้นอยู่จุดนั้น
ก็คือดูแล้วมันสบายตาเอาเลย
แม่นครับ
ครับผมนี่นะโอ้ ส่วนมากนกตัวนี้มาจากโซนไหนนะพ่อมาจากแถว
นกตัวนี้ มาโซนเดียวกับตัวที่เด็ดเลย
โอ้ผมว่าอยู่มันนกมันคล้ายๆกันเลยนกอ่ะ
นกมองเดียวกันเลย
เออ
นกโซนเดียวกันอ่าวเดียวกันเลย
ต้นเดียวกันอีก
บอกคนละต้นแต่ว่าอยู่ใกล้ชิดกันที่สุดหางกันบ่ถึง500
อ๋ออยู่บ่อเดียวกันอยู่บ่อเดีย่วกัน
เมตร
โอ้
นกบ่อเดียวกัน
ครับผม
ถ้าว่าภาษานั่นล่ะก็นกบ่อเดียวกัน
อื มครับ
แต่ตัวนี้เสียงใหญ่กว่าตัวนั้น เสียงกลางไปหาใหญ่ตัวนี้
ครับแต่ว่าเสื้อชิดดีมากครับนกตัวนี้ นะครับ เสื้อสนับปีก ดูครับมีขัดล่างชัดเจนในตัวนี้คารมเด็ดนะพ่อนกตัวนี้เนาะ
แน่นอนเลยตัวนี้
อ่า น่าผมว่าแล้วนะครับผมว่ามันมีขัดล่างนะครับ
ผู้เบิ่งเป็น
ครับก็คุณพ่อไม่สนหรอกครับ <laughs> ผมก็พูดไปตามสูตรของผมในการดูเท่านั้นเองนะครับ
ก็อาจจะเบิ่ง บ่ บ่เบิ่งตัวนั้น เบิ่งแต่ตามสูตรคนแต่
ตัวนั้นน่ะจะได้สนับนะครับแต่ว่าตัวเนี้ย นะครับจะได้เสื้อหลังนะครับจะได้ลายเม็ดคอ
แต่ถ้าถ่ายผมนั่นแล้วผมว่านกตัวนี้จับนกป่า ม่วนก็ตัวนั้น เป็นบางตัวพร้อมได้จับนกตัวนั้นจับนกมูลจับทุกอย่าง
อ๋อเหมือนที่ผมไลฟ์ไปเมื่อคืนนี่พูดถึงว่านกที่มันจับนกเฉลยได้ดี
แม่นตัวนี้จับเฉลยดีที่สุด
พ่อมีความเชื่อเรื่องนี้ไหมครับ
มีแน่นอน พอผมเรียนใส่กันมันหมดละนกตัวนี้จับนกคารมจับนกเก่ง
ที่บอกว่า ครับ แสดงว่าที่ผมพูดไปนี่แสดงว่าใช่ใช่ไหมพ่อที่ว่านกบางตัวจับเฉลยแบบสเปะสปะ
ครับแม่น จับสเปียสปาจับทุกอย่างจับทุก
ครับ แต่ว่ายอมรับว่าหมานจริงใช่ไหมพ่ออันนี้
อย่าง หมานตัวนั้นหมานก็ตัวนี้ตัวนี้เป็นร่องอยู่
ยอมรับแต่ว่าเฉลยนี่ได้บ้างไม่ได้บ้างใช่ไหมครับ
เฉลยมัน
หมายคือหมายถึงว่าได้บ้างไม่ได้บ้างคือว่ามาทำนกต่อได้บ้างเงี้ยนะครับ
แม่นครับมันบ่จับนกแบบที่ว่าเฮา มักๆตัวนี้ก็ว่าเฮามักๆน่ะมัน
ครับ
รู้สึกว่ามัน
อ๋อ
อยากจับได้ดีก็
ครับจับมาแล้วคือนกที่เอามาเลี้ยงก็ส่วนมากจะเป็นต่อ
แม่นครับ ถ้าเฮามักนกตัวนี้ล่ะอยู่ป่าเฮาเอาตัวนี้ไปใส่ ก็เฮาก็ได้มาคันเอาตัวนั้นไปใส่ก็ได้อยู่แต่ว่ามันได้แบบ
อืม
บ่ชัดเจนปานตัวนี้นะ
อืมนะครับนี่แหละผมถึงบอกว่า
ตัวนี้จับนกม่วนก็ว่าง่ายตัวนี้จับนกป่าม่วนก็
อ่า ครับ ส่วนคารมนี้ ตัวไหนจำกันว่าคารมตัวไหนปล่อยบ่อย
ข้อกัน
เพราะคือ
คือกันเลยนกมีคารมมีหนุนมีขัดคือกัน
อ๋อ ครับ
สองตัวนี้นกบ่มีอ่างแต่ว่าคารมเป็นหนุน
ครับ
เป็นคัด
ครับ
มี
ครับ แต่
คู่หนุนมีคัดเงียบ คัดเรียกนกพวกนี้
ครับ แต่ถ้าให้ผมเลือกผมชอบนกตัวนี้ นะครับระหว่างตัวนั้นกับตัวเนี้ยแต่ว่าผมจะชอบนกตัวนี้คือ
แต่ตัวนั้นจับได้หลายกว่าตัวนี้
ครับ
ตัวนั้นจับค้อนสามก็จับ
ครับ
แต่ตัวนี้มันเพิ่งเล่นเต็มปีอยู่ยังบ่ทันเต็มปีอยู่นี่
อ๋อแสดงว่าเพิ่งเล่น
เพิ่งเล่นได้เนี่ยนกผม 3 ปีผมเพิ่งเล่นได้นี่
อ๋อมัน ประสบการณ์มันก็ต้องต่างกันอยู่แล้วนกทางนั้นนะครับผม
ตัวนี้ยังบ่ทันได้จับค้อนสองซ้ำนี่จับค้อนเดียวแต่ว่าจับนกมวนนกอยู่ป่ามวนคารมอยู่ป่านกเสียงใหญ่เสียงหยัง
ครับ ครับ ครับ
ถ้าไปนั่นมันก็ เอาได้
ครับ
มั่นใจว่านกตัวนี้จับนก มาเลี้ยงเป็นตอเป็นเรื่อยได้
อ๋อนกเป็นพูดง่ายๆว่าจับนกดีให้เรา
จับนกดีให้
ครับผมนี่แหละนี่แหละนะครับผมก็เลยมาดูแล้วแต่ว่า
แล้วเขาเข้าห่วมแล้วบ่ค่อยปล่อยนกป่า
อื
ขนาดนกใหม่ๆได้นี่ได้10
ม
กว่าโตแล้วนี่ผมเพิ่งต่อเนี่ย
ครับ นี่แหละครับก็คือ ทีเด็ดนะครับของคุณพ่อเลยนะครับผม โอ้โหครับเอาละพี่น้องครับในคลิปที่2นี้นะครับก็คงจะดูไม่หมดนะครับเพราะว่านกเยอะจริงๆ นะครับเอาดูแต่ทีเด็ดนะครับเราได้ดู3ตัวนะครับ
แต่ว่าผม บ่ได้จับสเปะสปะถ้าคารมบ่ดีถ้าบ่นั่นอยู่ป่ามาผมก็บ่จับ
อ๋ออ๋อ
ผมจะปล่อยเขากรงใหญ่ไปเลย
ครับ แต่ว่าก็เล่นอยู่ถ้าเป็นนกโล่งแต่ถ้ามันดี
เรียนผมเรียนทุกอย่างเลยนกลงนกลิ้วตันลิ้วหอยลิ้วหยังสองกุกสามกุกผมเรียนหมด
โดนครับ ครับ
นกผมเพิ่งตายไปผมถางบ้านอยู่ด้านหลังน่ะผมลืมเบิ่งนกผม
อ๋อ
สิแอบแล้วนกตั้งสามกุก
ครับ
หนูลงกินข้าว
โอ้เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยแล้วโอ้ย
ครับเสียดายนะพ่อเนาะ
ไปละ
โอ้โหครับเอาละพี่น้องครับสำหรับคลิปที่2นี้ก็ถือว่าเรามาดูลายนะครับของเซียนนกที่ไม่ดูลายนะครับ
สามกุกเสียงตัน
ถ้าพูดไปท่านก็ไม่ได้สนใจจุดนี้อยู่แล้วนะครับแต่ก็เราก็ดูเอาสำหรับคนที่ชอบศึกษาดูลายนะครับก็ต้องพิจารณาเอาแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงมันใกล้เคียงกับ ที่เราวิเคราะห์ไว้หรือเปล่านะครับนกแต่ละตัวนั้น ลายเป็นยังไงนะครับแต่สำหรับคุณพ่อเริ่มนั้นท่านไม่ได้สนจุดนี้นะครับดูที่บนต้นไม้ดูผลงานอย่างเดียวแล้วครับผม
แล้วนกมงคลผมก็บ่เบิ่งบ่สนใจกับนกมงคล
อ๋อครับถ้านกมงคลต่อไม่เก่งก็ไม่ได้สนใจใช่ไหมวะ
ผมบ่เคยนั่นจักเทื่อกับนกมงคลก็ได้ตอนนั้นก็ ตัวเบิ่งมานั่นก็ ซบตะขอได้นั่นก็ได้ก็ว่าเป็นนกมงคลพวกเทพมงคลพวกนั้นผมก็เลี้ยงมาคือกันมันก็พอๆกันนั่น
อ่า ครับเทพนมอย่างเงี้ยป่ะ
พวกนกผมก็เลี้ยง
อ่า
แต่ว่าผมก็ปล่อยหนีไปเบิดแล้ว
<laughs> ปล่อยเลยใช่ไหมว่า
ปล่อยไปเลย
ครับนี่นะครับสายต่อจริงๆจะเป็นแบบนี้ครับไม่ได้สนใจเรื่องนกมงคลนะครับเหมือนผมนี่แหละถ้าเกิดมาถามว่า
ครับ ครับ
นกมงคลนี่ให้คุณทางด้านไหนผมก็ตอบไม่ได้อย่างเช่นคุณพ่อก็ตอบไม่ได้ใช่ไหมครับ
บ่มีครับบ่มีครับผมตอบบ่ได้
เพราะว่าสายต่อจริงๆเราไม่ได้เน้นตรงนกมงคล เราเน้นแค่ อยู่ต้นไม้คุณต้องเก่งนะแค่นั้นเอง
ครับ บางคนว่าเลี้ยงนกคู่ฝูคู่หยังเดี๋ยวสิเป็น อันตรายกับเจ้าของ ผมบอกว่าถ้าขึ้นต้นไม้จับงาใหญ่ๆจับมันๆอย่าจับงาแหง
<laughs> อ๋ออันนี้คือวิธีแก้
ครับวิธีแก้มันให้ระมัดระวังอย่าสะเฝ้าอย่าสะ
อ๋อ
ล้นจนเกินไป
ครับ
ผมก็ขึ้นเนี่ยต้นไม้ต้นนี้ผมก็ยังขึ้นอยู่เนี่ย
เอ้าตอนนี้ก็ยังปีนเหรอพ่อ
ครับปีนมีเสามีแล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาส
อ๋อแล้วแต่ว่าจะเอาไปเล่นแบบไหนแล้วแต่ว่าจะปีนหรือว่าจะใช้เช่า
แล้วแต่สิว่าสิเล่นต้นจังได ครับ
อืมครับผม
มันมีเคล็ดแก้มันอยู่แต่ว่าให้ระมัดระวังแค่นั้นอย่าจะไปประมาทอย่าไปเฝ้า
อ๋อ
จับงานใหญ่ๆจับงานมันๆสักวันยังไปปีน
<laughs> เอาความมั่นใจไว้ก่อน
<laughs> ครับว่าก็ขึ้นต้นขึ้นได้ขึ้นก็ขึ้นบ่ได้อย่าไปปืนขึ้นอันตราย
ครับผม เออ
นี่คือเคล็ดแก้มัน
ครับผมครับผมเอาละพี่น้องครับผมคิดว่าเซียนนกท่านนี้นะครับไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับเราจะต้องมา ศึกษาเพิ่มเติมอีกแน่นอนนะครับผมต้องมาหาคุณพ่ออีกเหมือนเดิมนั่นแหละ นะครับ ถึงไม่ได้ดูลายเนี่ยนะครับผมมันก็จะมีวิธีการดูของท่านอยู่นั่นแหละเป็นไปไม่ได้ที่ท่านจะไม่ดูอะไรเลยนะครับเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับอย่างน้อยมองเห็นปุ๊บเนี่ยเรามันก็ต้องสะดุดตาแต่ว่าท่านไม่อิงว่าจุดนั้นจุดนี้เฉยๆนะครับว่าจุดมีจุดนั้นจุดนี้แต่ว่าท่านดูว่าลายมันจะเป็นยังไงผมว่าต้องมีนะครับแต่ว่ายังกลั่นกรองออกมาเป็นคำพูดที่จะมานำเสนอถ่ายทอดให้เรานั้นยังไม่ได้แค่นั้นเองนะครับผมเอาละครับสำหรับคลิปที่2ก็ประมาณนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคุณพ่อเริ่มนะครับที่ให้ความรู้วันนี้ก็เช่นเคยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลกันไปนะครับสำหรับผมกับคุณพ่อเริ่มไปก่อนครับคุณพ่อเริ่มครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดี ครับ ครับ